ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกันละกัน Foxy Gamer วันนี้เราจะมาโปรโมท Simonzaza CH นะครับอ่ะ เขาก็ได้กี่คลิปแล้วไม่รู้แหละแต่เขาได้มาเขาแคสมาได้หนึ่งเดือนแล้วครับอ่ะ ยอดวิวเขาเท่าไหร่ผมไม่รู้ อ่านะครับอ่ะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยอ่ะเฮ้ย นี่นี่นี่ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยเลยนะครับ นี่อินโทรเขา อ่า ตึ๊ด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  อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พี่เขาด้วยนะครับอ่ะ แล้ว ให้ผม ผมก็ มี
มีตัวตนยังคะ
มีตัวตนเหมือนกันนะครับอ่าอย่าลืมให้อย่าลืมกดให้ผมนะครับอ่ะ บ๊ายบาย